หน้าที่ชายไทยทำอย่างไรเมื่อต้องไปเป็นทหารกองประจำการ ไล่ไปทีละ step เลยครับ step ที่ 1 ลงบัญชีทหารกองเกิน ชายที่มีสัญชาติไทยอายุครบ 17 ปีย่างเข้า 18 ปี ต้องไปลงบัญชีทหารกองเกินครับ ลงบัญชีด้วยตนเองณอำเภอที่บิดามารดา หรือผู้ปกครองมีภูมิลำเนาอยู่ กรณีที่ไม่สามารถลงบัญชีได้ ให้ใช้อำเภอที่บุคคลนั้นมีภูมิลำเนา หรือสถานที่ที่พบตัวบุคคลนั้น ถ้าไม่สามารถลงบัญชีด้วยตนเองได้ ให้บุคคลที่มีความน่าเชื่อถือแจ้งลงบัญชีกับนายอำเภอแทน step ที่ 2 รับหมายเรียกและตรวจเลือก ทหารกองเกินที่มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ต้องไปรับหมายเรียก หลังจากที่นายอำเภอออกหมายเรียกผู้ลงบัญชีทหารกองเกิน สิ่งที่ต้องเตรียมเมื่อถูกเรียกมีอยู่ 3 อย่างครับ ใบสำคัญทหารกองเกิน บัตรประจำตัวประชาชน และก็ประกาศนียบัตรหรือหลักฐานการศึกษา ซึ่งถ้าหากไม่ลงบัญชีทหารกองเกิน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 300 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หมด ปลด พ้นหน้าที่ทหารตอนไหน ปลดจากทหารกองเกินเป็นทหารกองหนุนประเภทที่ 2 ก็คือตั้งแต่อายุ 30 ปีจนถึง 40 ปี เป็นทหารกองหนุนชั้นที่ 2 อายุ 40 ถึง 46 ปี เป็นทหารกองหนุนชั้นที่ 3 เมื่ออายุครบ 46 ปี ก็จะพ้นราชการทหารประเภทที่ 2 ครับ ปลดจากทหารกองประจำการเป็นทหารกองหนุนประเภทที่ 2 มีอยู่ 2 ข้อครับ เมื่อต้องจำขังหรือจำคุกครั้งเดียวหรือหลายครั้ง และกำหนดวันที่จะต้องทันหรือต้องโทษรวมได้ไม่น้อยกว่า 1 ปี อีกข้อก็คือเมื่อกระทรวงกลาโหมเห็นว่าจะทำให้เสื่อมเสียแก่ราชการทหาร อันนี้จะโดนปลดจากประจำการเป็นทหารกองหนุนประเภทที่ 2 ครับส่วนการปลดพ้นจากราชการทหารที่ยังไม่ครบกำหนดปลดพ้นราชการ ไม่ว่าจะเป็นทหารกองประจำการ ทหารกองเกิน หรือทหารกองหนุน จะโดนปลดพ้นได้ถ้าพิการทุพพลภาพ หรือมีโรคซึ่งไม่สามารถรับราชการทหารได้ครับ